รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับผมหนึ่งณรงค์จันทร์บรรจงครับ คุณผู้ฟังครับ ข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การลงทุนด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้มาตรการ EPR จัดทำโดย ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสาร และของเสียอันตราย หรือ ศสอ.ทำไมจึงมีผู้กล่าวว่า EPR คือทางรอดของธุรกิจไทย ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จัก EPR กันก่อนนะครับ EPR ซึ่งย่อมาจากคำว่า Extended Producer Responsibility หรือการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต เป็นกลไกหนึ่งในการนำบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ว กลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาขยะอย่างยั่งยืนที่ประเทศต่างๆทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก กลไก EPR ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะผู้ผลิตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้จัดจำหน่าย ผู้บริโภค และผู้จัดเก็บ รวบรวมบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และสำหรับประเทศไทย สถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์ และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม ได้ริเริ่มโครงการ Pack Back ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว โดยจับมือกับ 50 องค์กรภาครัฐ เอกชน ทั้งผู้ผลิตผู้จำหน่าย ผู้รวบรวม โรงงานรีไซเคิล และเทศบาลเมืองแสนสุข เทศบาลเมืองบ้านบึง และเทศบาลตำบลเกาะสีชัง เริ่มโครงการนำร่องในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเสริมการจัดการบรรจุภัณฑ์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้วยหลักการ EPR โดยจะเริ่มจากบรรจุภัณฑ์พลาสติก ด้วยระบบความสมัครใจก่อน นับเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะมีมาตรการและกฎหมายบังคับใช้ โดยในขณะนี้กรมควบคุมมลพิษกำลังพิจารณายกร่างเป็นกฎระเบียบ หรือกฎหมายให้เกิดการบังคับใช้ในอนาคต พร้อมกับขยายไปยังบรรจุภัณฑ์ประเภทอื่นๆ เช่น แก้ว และกระดาษต่อไป แล้วทำไมมาตรการ EPR ของประเทศไทยจึงถือเป็นการรอดธุรกิจในประเทศ เหตุผลที่ประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งขับเคลื่อนมาตรการ EPR อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อความยั่งยืนของภาคอุตสาหกรรมนั้น เนื่องจากในปัจจุบัน ประเทศพัฒนาแล้ว โดยเฉพาะสหภาพยุโรป ได้พัฒนากรอบกฎหมาย ว่าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนครอบคลุมสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดมากขึ้น โดยภายในปีคริสตศักราช 2024 ประเทศสมาชิกจะต้องนำ EPR มาบังคับใช้เพื่อความรับผิดชอบต่อบรรจุภัณฑ์ต่างๆ จึงมีความจำเป็นที่ภาคธุรกิจของไทยจะต้องติดตามกติกาและระเบียบเหล่านี้อย่างใกล้ชิด และต้องเตรียมความพร้อมในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับกระบวนการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างปลอดภัย โดยต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐ ในการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ แม้ว่าการใช้มาตรการ EPR ภาคบังคับ จะทำให้ผู้ประกอบการทั้งในส่วนของผู้ผลิตและร้านค้าปลีก รัฐบาลท้องถิ่น และผู้บริโภคต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่กระบวนการผลิตและนำเข้าตลอดวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงระบบการเรียกคืนบรรจุภัณฑ์โดยผู้ผลิตเมื่อกลายเป็นขยะแล้ว แต่หากมองในระยะยาวแล้ว ระบบ EPR เป็นการลงทุนด้านสิ่งแวดล้อม ที่ช่วยผู้ประกอบการในการวางแผนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และลดต้นทุนในการใช้วัตถุดิบลงได้ดีมาก เนื่องจากสามารถนำบรรจุภัณฑ์กลับมาใช้โดยไม่ต้องผลิตออกมาใหม่ หากประเทศไทยสามารถนำระบบ EPR มาใช้ นอกจากจะเป็นผลดีต่อผู้ประกอบการในระยะยาวแล้ว ยังทำให้การบริหารจัดการขยะของท้องถิ่น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยแบ่งเบาภาระของหน่วยงานจัดเก็บขยะในแต่ละท้องที่ด้วย ส่งผลให้ปัญหาขยะล้นเมือง ซึ่งสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสุขอนามัยของประชาชน ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การลงทุนด้านสิ่งแวดล้อมภายใต้มาตรการ EPR จัดทำโดย ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสาร และของเสียอันตราย หรือ ศสอ คุณผู้ฟังครับสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้สำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.